สวัสดีครับ อันนี้เป็น AirPods ลูกค้าส่งมานะครับ ขออนุญาตปิดชื่อที่อยู่นะครับ แจ้งแบตเสื่อมสองข้างนะครับ เวลาลูกค้าส่งงานมาเนี่ย ก่อนที่ผมจะแกะทำหรือทำอะไรผมจะถ่ายรูปสภาพ แล้วก็ส่ง inbox ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะทำเลยนะครับ ก็ต้องทำตามคิวของงานเนาะ คิวคือยังไงผมได้อันไหนก่อน คนที่รับของให้ผมเขาจะเขียนหมายเลขไว้ให้ชิ้นนี้ 1 2 3 4 นะครับ แล้วผมก็จะเริ่มมาแกะเสร็จปุ๊บแล้วผมก็จะถ่ายรูปให้ลูกค้าดูก่อน อย่างเคสนี้ผมก็ส่งให้ลูกค้าดูไปแล้วนะครับ ที่เหลือเรามาดูสภาพตอนที่เราได้รับงาน ก็จะมีคราบสีแดงๆเปื้อนนะครับ เห็นไหมครับ ผิวนี่เป็นรอยเยอะนะครับ แล้วก็ที่ตูดชาร์จ ก็ยังโอเคอยู่ เปิดฝามานะครับ แบบนี้เลย เราก็มาดูข้างในกัน ข้างในก็ยังไม่เขียวเท่าไหร่นะครับทำความสะอาดได้ ก็มีแต่บาดตรงนี้ ตรงนี้ก็ เป็นสนิมฝัง เป็นเหล็ก เศษเหล็กเล็กๆเนี่ยครับ ฝังลงไปอยู่ข้างในหน่อยๆ ด้านนี้เอี่ยมเอี่ยม อันนี้พอทำความสะอาดได้ ลูกค้าติดสติกเกอร์มาครับ ส่วนนี้ผมก็จะคงไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ทำความสะอาด ไม่เอาออกครับ ทำความสะอาดให้เฉย ส่วนหูนะครับ นี่ ตันแล้วนะครับ ตรงนี้เห็นคราบดำๆไหมครับ นี่คือกาวแยกแล้วนะครับ สันนิษฐานโดยรวมนะครับ สันนิษฐานคือลูกค้าเป็นคนเหงื่อเยอะ นี่นะครับ เปียก เปียก ไมค์เปียกรอบในนะครับ เริ่มเปียกแล้ว กาวเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับ รอบในละ ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งก็อาจจะลามถึงข้างในได้ อันนี้ โอ้ อันนี้ตันเยอะเลย เห็นไหมครับ อันนี้เสียงเบาแน่นอนข้างนี้ ดูง่ายๆ ปึ๊บ นี่นะครับ ออกมาเป็นก้อนเลย อันนี้ด้วย อันนี้มีรอยนะครับ โอเค อันนี้ก็เริ่มเปียกแล้ว นี่ ด้านใน รอยดำๆเนี่ยคือกาวแยกนะครับ น่าจะเป็นคนใส่นานแล้วเหงื่อเยอะ โอเคครับ เดี๋ยวทำความสะอาด เปลี่ยนแบตทำความสะอาด แล้วก็ถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนแบตเสร็จแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าผิว ที่เปื้อนอะไรเงี้ยออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็ผิวก็ยังเงาเหมือนเดิมเห็นไหมครับ แต่รอยตรงนี้ไม่ได้ลบนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจำไม่ได้หาว่าเปลี่ยน <laughs> จริงๆลบได้หมดครับ แล้วก็ดูข้างในก็เอี่ยมแล้วนะครับ อันนี้เหมือนเดิมเนาะ ไม่ได้เอาออกนะครับ แต่ก็เก็บขี้ฝุ่นออกไปให้หมดแล้ว อันนี้เหลือหู หูที่ยังตันอยู่นะครับ สองข้าง ดู มือช่างก็จะเลอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใช้มือนี่แหละเป็นตัวรับความรู้สึกของการทำงาน เวลาเราทำผิวให้เอี่ยมเนี่ย จะต้องใช้น้ำยากับอุณหภูมิ ช่วยทำความสะอาด ไม่งั้นผิวจะเป็นไงครับ เป็นด้าน ถ้าผิวด้านมันก็ไม่สวยเหมือนของปลอมเลย อันนี้เราก็ต้องทำให้เงา เงาก็ต้องมีอุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมิร้อนเกินผิวก็เสีย อุณหภูมิอุ่นเกินก็ไม่เงา ก็เลยต้องใช้มือเนี่ยแหละครับ มันก็จะได้ดูเลอะๆ เห็นตรงนี้ไหมครับนี่ อันนี้ก็ตอน ใส่ขั้วแบบ ใช้มือเนี่ยเป็นตัวดัน <laughs> ดันขั้วแผ่ แล้วก็บักกี มือก็จะร้อน แต่ปอกของลูกค้าจะสวยไม่เสียทรง เรามาว่ากันตอนทำความสะอาด ตรงจุดนี้ มาดูนะครับ อันดับแรกนะครับ จับอย่างนี้นะครับ อย่าไปทำเองแล้วจับอย่างนี้นะครับ เพราะถ้าจับอย่างนี้กาวตรงนี้แยกนะครับ ตอนเราดึงขึ้นมามันจะหลุดออกหากันเลย เราต้องจับแบบนี้แน่นๆนะ แล้วก็จุ๊บ จุ๊บ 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 ดึงขึ้นมา เห็นไหมครับนี่ตอนเราจับเนี่ย เห็นไหมครับ น้ำออกมาเต็มเลย น้ำเนี่ยน่าจะเป็นน้ำเหงื่อ น้ำเหงื่อนะครับ ที่ไหลเข้าไป แล้วก็กาวตรงนี้เสื่อมละ มันก็เลยไปขังอยู่ตรงขอบเนี่ย พอเราบีบแรงๆปุ๊บมันก็ไหลออกมา ที่ผมบอกว่าถ้าคนเป็นเหงื่อเยอะ ไม่ทำความสะอาดเลยก็มีโอกาสทำให้หูเสียได้เหมือนกัน อย่างนี้นะครับ นี่เอี่ยมละ หลังจากนั้นก็ใช้ 530 เช็ดออกเพื่อมันระเหยออกให้หมดนะครับ ตรงนี้ต้องใช้น้ำยาทำผิวหน่อยมั้งเนี่ย จะได้สวย แต่โดยจากสภาพแล้วไม่น่าทำ เพราะว่ากาวไม่ดีแล้วครับ ไม่ทำดีกว่า อ่ะ เหลืออีกข้างนึง บางทีก็ เราก็จะต้องดูงานนะครับ เราเป็นช่างอะว่าเราควรทำไม่ทำ ทำแล้วจะมีผลเสีย แล้วลูกค้าว่าเราไหม นี่นะครับ เห็นไหมติดออกมาเลย พอลูกค้าเข้าใจในมุมเขาอย่างเดียว เขาจะไม่ค่อยเข้าใจงาน ที่มาสักเท่าไหร่ นี่นะครับ เสร็จแล้ว ใช้แปรงใช้น้ำยาโดยตรงไม่ดีนะครับ หูเสีย เสียแล้วผมก็อาจจะช่วยไม่ได้นะ งานที่ร้านขอเป็นงานเดิมๆนะครับ งานทำแล้วลองทำแล้วแล้วไม่ได้ส่งมา อันนี้ขออนุญาตไม่รับนะครับ งานพวกนี้ต้องเป็นมือแรกแล้ววิเคราะห์ตั้งแต่แรกครับ มันถึงจะดี แต่ถ้าทำมาแล้วแล้วหวังมาให้ช่างช่วย อันนี้ขออนุญาตไม่ทำนะครับ ไม่ส่งกันมาเนาะ โอเค เอี่ยมแล้ว นี่ก็ให้ดูเกือบหมดละ ถ้าใครเป็นช่างแล้วอยากทำก็ลองไปหาดูนะครับ OCA มีหลายเบอร์นะ มีอ่อนมีแข็ง ทำความเข้าใจเรียนรู้งานด้วยครับ คิดจะทำงานแล้วเป็นอาชีพ แต่ถ้าคิดทำเล่นๆกล้าได้กล้าเสียทำเต็มที่เลยครับ พังช่างมันอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ของของคุณ โอเค ตรงนี้มีรอยอยู่หน่อย รอยมาอยู่แล้วเนาะ ไม่เอาดีกว่า กาวเสื่อมเยอะ เดี๋ยวมีปัญหา อันไหนไม่ควรเสี่ยง เสี่ยงที่ลูกค้าไม่เข้าใจเราก็ไม่ยุ่งครับ โอเค อ่ะ หลังจากนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตเทส ถ้าโอเคเราก็ส่งงานเลย ขอบคุณครับ